รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน 15:41 น.กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Money Shot ทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 นะครับคุณผู้ฟังครับรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองในวันพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับเป็นตอนที่ 1 ของ Royal Goodwill นะครับ ตอนที่ 1 ในซีรีส์ราชบุรี The Series นะครับที่รายการทีวีเป็นเงินเป็นทองจะเน้นเรื่องของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวจะไปเป็นที่แรกนะครับเป็นตอนที่ 1 ของ Royal Goodwill Resort นะครับพรุ่งนี้ครับเป็นเงินเป็นทอง 10 นาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง Cat Channel ของกสทโทรคมนาคมหรือชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับและย้ำครับวันนี้ลุ้นรางวัล 8 รางวัลมีทั้งบัตรที่พักเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทบัตรชมภาพยนตร์ 4 รางวัลรางวัลละ 2 ใบแล้วก็หนังสือหุ้น AEC จากบลจ.กสิกรไทยด้วย คลิกเข้าไปดูคำถามในหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Money Plus คลิกเข้าไปดูคำถามที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับจะมีดาวแดงเขียนว่าคำถามนะครับคลิกเข้าไปจะเป็นคำถามประจำวันนี้แต่ตอนตอบเนี่ยตอบผ่านมาทางแอปพลิเคชัน Line Line ID คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I และตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวตอบข้อ 1 หรือข้อ 2 ตามด้วยชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ของท่านลุ้น 8 รางวัลประจำวันนี้นะครับเอาละครับช่วงนี้ไปติดตามดูครับเรื่องของยุโรปตอนนี้เนี่ยเป็นวิกฤตหรือเป็นโอกาสกันแน่ใครที่สนใจจะลงทุนที่ยุโรปผ่านทางกองทุนรวมไม่ควรพลาดนะครับผมเชิญผู้บริหารฝ่ายกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์การลงทุนบลจ.กสิกรไทยคุณเบญจรงค์เตชะมวลไวยวิทย์หรือคุณพุทธให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยไหนช่วงนี้ครับสวัสดีครับคุณพุทธครับ
สวัสดีค่ะคุณยุทธนา
เห็นว่าเป็นวันพุธใช่ไหมล่ะถึงสละเวลามาคุยกับเราวันนี้
โอ้วันไหนสำหรับคุณยุทธนาก็ได้หมดอยู่แล้ว
โอ้ใจดีนะสำหรับบรรดาผู้ลงทุนในการมาให้ความรู้กับเราขอบคุณมากๆครับคุณพุทธครับ
ค่ะยินดีค่ะ
นะ ที่วันนี้แวะเวียนกลับมาคุยกับเรานะทั้งวันพุธและที่ไม่ใช่วันพุธ <laughs> ในโอกาสต่อไปนะ
ค่ะ
คุณพุทธครับย้อนความนิดเดียวการที่ทางคณะกรรมการยุโรปออกมาปรับลดคาดการณ์การขยายตัวทางเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยตรงนี้จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนบ้างไหมครับคุณพุทธ
ถามว่าส่งผลไหมพูดว่าส่งบ้างแต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องตกอกตกใจ หลายๆเฮาส์นะคะทั้งแบงก์สถาบันการเงินทั้งหลายเขาก็ลดการคาดการณ์ GDP มาพอสมควรของยุโรปนะคะ เป็นทั่วโลกแหละ
ครับ
แต่ว่าคุณยุทธนาอย่าไปตำหนิยุโรปอย่างเดียว <laughs> คุณยุทธนาทราบอยู่ว่า
<chuckles> ครับ
คนที่น่าตำหนิมีหลายคนมาก มีหลาย
เออ
industry หลายประเทศนะคะ
ๆครับ
รวมกันเป็นความผันผวน เพราะฉะนั้นไม่ตกอกตกใจที่สุดค่ะ
นะก็อาจจะหันกลับมามองอย่างใกล้ชิดมากขึ้นแต่ไม่ถึงขนาดทำให้ตกอกตกใจอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรามอนิเตอร์ดีกว่าสำหรับยุโรปนะคะ
เออ
เพราะว่าพื้นฐานเศรษฐกิจดูตัวเลขแล้วมันก็น่าอุ่นใจนะคะ มองเปรียบเทียบกับตลาดอื่นแล้ว
อืม
QE ที่เขาอัดฉีดมาเนี่ยก็เรียกว่าเห็นผลไม่มากก็น้อยเลย
แล้วมุมมองของทางบลจ.กสิกรไทยมองว่าตลาดหุ้นยุโรปในช่วงนี้เนี่ยน่าสนไหมน่าสนใจยังไงปัจจัยอะไรบ้างที่อาจจะส่งผลกระทบต่อทั้งการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นหรือความผันผวนต่อตลาดหุ้นยุโรปช่วยแยกแยะแจกแจงให้ฟังซะหน่อยครับคุณพุทธครับ
ค่ะถามว่าน่าสนไหมเราต้องคุยระยะกันนิดนึงนะคะ <laughs> ซื้อเดือนนี้ขายเดือนหน้าเราว่าอย่าเพิ่งสนดีกว่า
อ๋อระยะสั้นอาจจะยังผันผวนอยู่ใช่ไหม
ใช่ แล้วมันยังมีความผันผวนจากสถาบันการเงิน
อ่า
ราคาหุ้นของแบงก์ยุโรปตกลงมา แล้วที่สำคัญเนี่ย CDS Credit Default Swap ซึ่งพูดง่ายๆเป็นภาษาไทย ต้นทุนการป้องกันความเสี่ยงของผู้ถือตราสารหนี้ของยุโรปเนี่ยปรับตัวขึ้น
อืม
ต้นทุนอันนี้คุณวิทยาจริงๆเข้าใจง่ายๆ ก็คือว่าไอ้
ครับ
Credit Default Swap เนี่ยมันเป็นผลตอบแทนเพิ่มเติมให้ผู้ถือตราสารหนี้
อืม ครับ
เอกชนของยุโรปเนี่ยนะคะ
อ่า
ยกตัวอย่างเช่นถ้าได้ดอกเบี้ยอยู่ประมาณ 2% เนี่ย
ครับ
นะคะจากตราสารหนี้ตัวหนึ่ง
อืม
เขาบอกว่าถ้าคุณขาย Credit Default Swap เพิ่มอีกนะคะ คุณจะได้เพิ่มอีก 1% 2% หมายถึงว่าคุณขายว่าถ้าตราสารหนี้ตัวเนี้ยไม่ผิดนัดชำระหนี้เนี่ย
อืม ครับ
คุณเนี่ยจะยอมจ่ายให้คนอื่นอีก 1% กว่าๆเนี่ย
อืม ครับ
มันขึ้นนะคะอย่างแบงค์ที่ว่าเนี่ยนะคะขึ้นจาก 0.8 เป็น 1.85
อืม
โอ้ผู้ถือตราสารหนี้ของแบงค์นี้ต้องไปจ่ายเพิ่มขึ้นอีกเปอร์เซ็นต์นึงถึงจะมีคนมารับประกันว่าแบงค์นี้จะไม่เบี้ยวหนี้
มันเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นใช่ไหม
ใช่พูดง่ายๆก็คือต้นทุนการเงินเพิ่มขึ้นนะคะของสถาบันการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าสภาพคล่องตึงตัวแล้ว
อืม อืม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 
เนี่ยแหละค่ะก็คือความตึงตัวของสถาบันการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นลูกโซ่เพราะว่าตราสารทางการเงินอย่างที่คุณยุทธนารู้ก็คือมันจะพัวพันกันไปหมด
ครับ ครับ ใช่
เนี่ยแหละค่ะที่เราต้องจับตาดูว่ามันจะเป็นยังไงแต่ถ้าดูถึง capital หรือเงินทุนของธนาคารพวกนี้ตอนนี้ยังใช้ได้
อืม
เขาปรับปรุงตัวกันมาแต่งตัวกันมาตั้งแต่ 2014 2015 แล้ว
มีประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวจากตรงนั้นมาแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มอนิเตอร์แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเราเชื่อว่าปัจจัยบวกมันยังมีจากที่เมื่อกี้พุทธบอกเศรษฐกิจดี
อืมอืม ครับ
นะคะเราเชื่อว่า
อืม
earnings growth ของ ยุโรปเนี่ยน่าจะโตประมาณ 5% เยอะแล้วนะคะ 5% ต่อปีสำหรับยุโรปเนี่ย
อืม ครับ ฟังดูแล้วเนี่ยทางบลจ.กสิกรไทยยังมองว่าตลาดหุ้นยุโรปยังคงมีความน่าสนใจมากกว่าความผันผวนใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหม
มีความน่าสนใจนะคะแต่ว่าความผันผวนในระยะสั้นมีถ้ามันคลี่คลายลงน่าสนใจ
อ่า อ่า น้ำหนักไปทางน่าสนใจแต่ต้องยอมรับความผันผวนในระยะสั้นที่ยังคงเกิดขึ้นด้วยถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าราคาหุ้นนี่มันตกมามากนะคะตกมา 25% จากพีคในปีที่แล้วคุณยุทธนา
อ่า ครับ อยู่ในโซนขีดถูกนะครับ
ขีดถูกค่ะขีดถูกน่าสนใจมาก
อ่า ขีดถูกสำหรับความน่าสนใจในตลาดหุ้นยุโรปแต่ว่าวงเล็บว่ามันยังจะมาพร้อมกับความผันผวนในระยะสั้นอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับขอตัวอย่างกองทุนที่ไปลงทุนในยุโรปของทางบลจ.กสิกรไทยซะหน่อยขอไม่เกินสัก3กองครับคุณพุทธครับ
ใจดีจังเลยนะคะกองทุนแรกนะคะลงทุนในยุโรปอย่างเดียวนะคะชื่อกองทุนเปิด
อ่า
K European หุ้นทุน
โอ้กองนี้ชื่อตรงไปตรงมามากเลยนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะของ K ยุโรปนะคะเราเน้นสื่อง่ายให้ผู้ลงทุนเข้าใจว่าลงอะไร
กองนี้เป็น
นะคะ
feeder fund ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะเป็น Feeder Fund นะคะบริหารโดยบลจ. Allianz Global Investor นะคะเป็นบลจ.ชั้นนำของยุโรปนะคะกองนี้ค่ะไซส์เขา popular มากนะคะ
อืม
กองหลักนะคะ 320,000 ล้านบาทโดยประมาณ
โอ้โห ถือว่าใหญ่ไหมครับคุณพุทธ
ถือว่าใหญ่มากค่ะถือว่าใหญ่มากเพราะว่าเรามองกองนี้มาตั้งแต่แสนสองแสนล้านแล้วมัน
อ๋อ
ขึ้นเป็น 320,000 ล้านแล้วก็ได้5ดาวโดย Morningstar
โอ้กองแม่ใช่ไหมฮะได้รับ5 ดาวจาก
ใช่ค่ะ
Morningstar ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กองแม่ของกอง K ยุโรปของบลจ.กสิกรไทยอันนี้ 5ดาวจาก
ใช่ค่ะ
Morningstar นะครับ
ใช่ค่ะ
นโยบายการลงทุนของกองทุนหลักเนี่ยลงทุนในหุ้นประเภทไหนและไปลงกระจายในประเทศไหนในยุโรปบ้างครับคุณพุทธครับ
เขาเน้นลงทุนในหุ้น growth นะคะหุ้นกลุ่ม growth โดยการคัดเลือกหุ้นแบบ bottom up
อืม
นะคะให้น้ำหนักหุ้นแต่ละตัวขึ้นอยู่กับศักยภาพในการเติบโตแล้วก็คุณภาพรวมทั้งดูมูลค่าหุ้นด้วยทีมบริหารงานเนี่ยเขาบริหารมากว่า17ปีแล้วนะคะแล้วก็ลงในประเทศในยุโรปโดยหลักๆเนี่ยเป็นอังกฤษนะคะ
ครับ
29% นะคะ
อืม
เยอรมันลง 15% ค่ะฝรั่งเศสลงประมาณ
อืม
14%
อืม
นะคะสำหรับหุ้น growth ที่เขาลงหุ้นเติบโตสูงเนี่ย
ครับ
เน้นแน่นอนต้องเป็นหุ้น IT
อ๋อ
นะคะหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมแล้วก็หุ้นพวกคอน
ครับ
sumer
อืม
กับหุ้น top 10 ของเขาเนี่ยคุณยุทธนาเคยได้ยินอยู่แล้ว
ช่วยเอ่ยนามมาสักหน่อยได้ไหม
Reckitt Benckiser นะคะอันนี้เป็นหุ้นกลุ่มบริโภคผู้บริโภคนะคะเป็นผู้ผลิตจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคเวชภัณฑ์
อ๋อ อ่า ครับ
คุณยุทธนารู้จัก Dettol หรือเปล่า
อ๋อน้ำยา
เคยอมลูกอม Strepsils หรือเปล่า
อ๋อของบริษัทนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วของ Reckitt Benckiser นะคะเขาจดทะเบียนซื้อขายอยู่ในตลาดลอนดอนสินค้าเขาซื้อขายอยู่ในกว่า200ประเทศ
อืม
อันนี้น่าสนใจ Prudential
อ่า ประกันใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ เขาทำเรื่องวางแผนทางการเงินด้วยในยุโรปนะคะ อันนี้เป็นบริษัทอังกฤษเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มีสาขาอยู่กว่า 38 ประเทศทั่วโลกนะคะ ลูกค้ามากกว่า 20 ล้านคนในไทยก็มีนะคะ Prudential อันนี้เป็นกอง
ใช่ใช่
K ยุโรปนะคะ
ครับ
เรามีกอง RMF ด้วยค่ะคุณยุทธนาสำหรับผู้ลงทุน
อ๋อ
long term นะ
ก็เป็นคู่แฝดกันใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ชื่อ KEU RMF
อ๋อถ้าเกิดว่าเป็นกองธรรมดาคือ K ยุโรปถ้าเป็นกองคู่แฝดที่เป็น
ใช่ค่ะ
RMF ก็เป็น KEU RMF นะครับ
ใช่ค่ะ
กองแม่กองเดียวกันเลย
ใช่แล้ว
แต่เป็น RMF นะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นผมถามซะเลยครับทั้งสองกองเนี่ยทำประกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไว้ด้วยไหมครับ
ทำค่ะ ไม่ต่ำกว่า 75% นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 90% ค่ะ
ครับและอย่าง K ยุโรปเนี่ยมีนโยบายจ่ายเงินปันผลไหมครับ
มีนโยบายจ่ายเงินปันผลนะคะโดยเราพิจารณาทุกไตรมาสนะคะ สิ้นไตรมาสนะคะ ไม่รับประกันนะคะ
อ๋อ
ต้องพูดอย่างนี้
ครับ
แต่ว่าเรามีนโยบายพิจารณาจ่ายปันผล ซึ่งเราจ่ายมาแล้วนะคะ ตั้งแต่จัดตั้งกองปี 2556 นะคะ เราจ่ายมาทั้งหมด 7 ครั้งแล้วเป็นเงิน 1.50 บาทนะคะ
นะก็คือเป็นกองที่มีนโยบายจ่ายเงินปันผลนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำประกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไว้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ขอดูผลงานของกองแม่ทั้งของ K ยุโรปแล้วก็ KEU RMF ซะหน่อยได้ไหมครับว่าผลงานเจ๋งไหมครับคุณพุทธครับ
<laughs> ยินดีค่ะ 1 ปีนะคะ อยู่ที่ 14% อันนี้เป็นกองลูก
ครับ
แล้วก็ benchmark อยู่ที่ 12% ค่ะ
อ๋อใช้ benchmark ตัวไหนเป็นตัววัดครับ
อันนี้เนี่ยนะคะเป็น benchmark ของหุ้น large mid แล้วก็ small cap นะคะ ของ S&P ค่ะ
อ๋อใช้ S&P ยุโรป Large Mid Cap ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็น benchmark นะครับ
ใช่ค่ะ
benchmark อยู่ที่ 12% แต่ผลงานของกองแม่กองนี้อยู่ที่
ใช่
14% ถูกต้องไหมครับ
ใช่แล้ว
ก็คือชนะ benchmark นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือ2กองแรกนะครับก็คือกองทุนเปิด
ใช่
K European หุ้นทุนหรือ K ยุโรปนะครับแล้วก็กองที่2กองคู่แฝดกันก็คือกองทุนเปิด K European หุ้นทุนเพื่อการเลี้ยงชีพหรือว่า KEU RMF นั่นเองนะครับแหมดูเวลาแล้วได้อีกสักกองครับคุณพุทธครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ กองที่ 3 ชื่อกองทุนเปิด K European Silver Age หุ้นทุนค่ะ
เอ๊ะกองนี้ชื่อคุ้นๆเหมือนเพิ่งจะคุยกันไปไม่นานวันนี้เองนะกองนี้นะ
ใช่แล้วค่ะ เราเพิ่งออกไปเมื่อไตรมาส 4 ที่ผ่านมาค่ะ
อ๋อนะครับกองนี้เป็น feeder fund เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
เช่นเดียวกันค่ะ
กองแม่เป็นใครเอ่ย
เป็นบลจ.อมุนดี้ก็เป็นหนึ่งในบลจ.ชั้นนำของยุโรปเช่นเดียวกันค่ะ
กองทุน K European Silver Age หุ้นทุนนะครับกองนี้
ใช่ค่ะ
นโยบายการลงทุนเป็นยังไงครับคุณพุทธครับ
เขาเน้นลงทุนในหุ้นที่เป็นการใช้จ่ายของคนในกลุ่ม Silver Age หรือคนกลุ่มผมขาว
ผมสีดอกเหลา
<laughs> ใช่ค่ะเรายังไม่ถึงนะคะ ก็คือกลุ่มผู้เริ่มเกษียณตั้งแต่อายุ 65 ไปจนถึง 80 กว่าเลยนะคะเน้นลงทุนในหุ้น
อืม
8 sector
อืม
ใช่ เพราะว่าผู้เริ่มเกษียณหรือผู้ที่เกษียณไปแล้วเนี่ยนะคะ มีความต้องการใช้จ่ายเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าต้องการใช้จ่ายหลายอย่าง
ครับ
เพราะว่าคุณยุทธนาลองนึกถึงว่าถ้าคนเกษียณอายุแล้วเนี่ยจะต้องเริ่มใช้จ่ายอะไร
เรื่องเที่ยวอ่ะเรื่องสุขภาพเรื่องเที่ยวอ่ะใช่ไหม
อ๋ออันนี้คุณยุทธนานึกออกแล้วนะคะ เราเคยคุยกันแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ใกล้ตัวก็คือว่าคนพวกนี้ต้องรักษาพยาบาล
เรื่องยา
ใช่
อืม
ต้องใช้รถเข็นสำหรับท่านที่อายุมากๆแล้วนะคะ
ครับ อืม
นั่นก็อุปกรณ์การแพทย์ใช่ไหมคะ ยาก็คือเภสัชกรรมใช่ไหมคะนี่ 2 ใน
อืมครับ
8 และ แต่สำหรับผู้ที่เริ่มเกษียณอายุ 65 แน่นอนท่านทำงานมาทั้งชีวิตแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะต้องเริ่มท่องเที่ยวกลุ่มสัน่ทนาการ
ใช อ๋อ
สายการบิน
อืม
หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ทำสวน
ครับ
หรือว่ากลุ่มดูแลชีวิตความเป็นอยู่ เสริมสวยเครื่องสำอางนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีพวกบริหารทรัพย์สิน
ครับ
และความมั่งคั่งนะคะ พวก private banking อย่างนี้นะคะ
คือการลงทุนใน Silver Age เนี่ยมันจะกว้างกว่าแค่ Healthcare ใช่ไหมคุณพุทธ
อ๋อกว้างกว่าแน่นอน เพราะว่าใน 8 sector เนี่ยมี healthcare อยู่ 2 sector
โอ้
รวมกันเนี่ยไม่ถึง 40% ของ universe ของ Silver Age ค่ะ
ครับนะ
เมื่อกี้พูดใกล้จะจบแล้วยังมีกลุ่มรถยนต์ด้วย
โอ
นะคะ
้
สถานพักคนชรา
ครับ
กลุ่มรักษาความปลอดภัย security
ครับ
นะคะ อันนี้คือ 8 sub sector เลยของ Silver Age จะเห็นว่าน่าสนใจมากจาก
นะ
spending ของการที่คนมีอายุยืนยาวมากขึ้น
แล้วสไตล์การเลือกหุ้นของอามุนดี้เนี่ยเขาใช้สไตล์ไหนยังไงบ้างครับคุณพุทธครับ
เขาเลือกแบบ bottom up เช่นเดียวกันกับกองยุโรปนะคะแต่บลจ.นี้เนี่ยนะคะ
อืม
เขาเชื่อว่าการดู macro นะคะ หรือการดูเศรษฐกิจมหภาคเนี่ย
ครับ
ก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันในการจัดการกองทุน
ก็แสดงว่าใช้ทั้ง top down และก็ bottom up ด้วยใช่ไหม
ผสมผสาน ใช่ค่ะ เขาผสมผสาน ซึ่งเขาก็พิสูจว่าทำให้ผลตอบแทนระยะยาวเนี่ย เขาทำได้ดีมาก ชนะ benchmark คือ
อืม
MSCI ยุโรปเมื่อกี้บุญเช็คผลตอบแทนมานะคะ จนถึงวันที่ 18 Feb นะคะ
อืม
เขาได้ 5 ปีนะคะ ต่อปีอยู่ที่ประมาณ 10% MSCI ยุโรปอยู่ที่
อืม
4%
โอ้ชนะ benchmark เยอะเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
กองนี้นะครับกองทุน K European Silver Age หุ้นทุนของบลจ.กสิกรไทยจ่ายเงินปันผลไหมครับกองนี้
กองนี้จ่ายเงินปันผลเช่นเดียวกันนะคะ พิจารณาทุกไตรมาสนะคะ 4 ไตรมาสแต่เรายังไม่ได้เคยจ่าย
ครับ
เพราะเราเพิ่งออกกองทุนไปเมื่อไตรมาสที่
อ่า
4
ใช่ครับแล้วก็กองนี้เนี่ยนะครับทำประกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไว้ด้วยไหมครับ
ทำค่ะ ก็คือไม่ต่ำกว่า 5% นะคะ แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เอาละครับดูเวลาแล้วคงจะต้องให้คุณพุทธสรุปแล้วละครับว่าทั้ง3กองเนี่ยเหมาะสำหรับผู้ลงทุนประเภทไหนยังไงบ้างครับคุณพุทธครับ
สองกองแรกเนี่ยก็คือลงยุโรปเน้นหุ้นกลุ่ม growth มันกว้างกว่า
ครับ
คนที่เชื่อศักยภาพการเติบโตของหุ้นยุโรปโดยรวมน่าสนใจ
อืม
นะคะ
ครับ
แต่กอง Silver Age อันนี้นะคะ
อืม
กองหลักของ K European Silver Age หุ้นทุนเนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นกองที่ niche มากกว่า
อืม
เขาเน้นการลงทุนในหุ้นที่เป็นการใช้จ่ายของผู้สูงอายุ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นคนที่เชื่อในธีม
Silver Age
Silver Age ซึ่งการลงทุนในแบบธีมเนี่ย ปกติเราก็จะบอกว่าคุณอาจจะแบ่งเงินลงมาแต่
อ่า
EU Silver Age เนี่ยเขาลง sub sector ถึง
ครับ
8 sub sector ด้วยกัน
คือมันกระจายใช่ไหม
ใช่แล้ว benchmark เขาเนี่ยเทียบกับ MSCI ยุโรปเลย แล้วก็ชนะเยอะมาก
อ๋อดี
ผลตอบแทนในอดีตไม่ใช่เครื่องยืนยันถึงผลตอบแทนในอนาคตนะคะ
<laughs> ต้องยืนยันตรงนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เอาละครับเวลาหมดแล้วถ้าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับทั้ง3กองนี้หรือกองอื่นๆของบลจ.กสิกรไทยสอบถามเพิ่มเติมด้วยวิธีไหนยังไงบ้างครับคุณพุทธครับ
ได้ค่ะที่ K Asset Contact Center นะคะ 026733888 นะคะ หรือที่ www.kasikornasset.com หรือที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา และตัวแทนสนับสนุนการขายและรับซื้อคืนของบลจ.กสิกรไทยค่ะ
เชิญได้เลยนะครับถ้าโดยตรงก็ที่ K Asset Contact Center 026733888 026733888 หรือ www.kasikornassets.com ก็ได้ด้วยนะครับแหมวันนี้โหฉายภาพยุโรปไซส์อยากจะกินแฮมเบอร์เกอร์อยู่แล้วนะแต่แฮมเบอร์เกอร์ไคสิตไม่เอานะ <laughs> เอาแฮมเบอร์เกอร์ปกตินะเอาละครับขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณพุทธครับ
ขอบคุณค่ะคุณยุทธนายินดีมากมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพุทธครับคุณเบญจรงค์เตชะมูลไววิทย์ผู้บริหารฝ่ายกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์การลงทุนบลจ.กสิกรไทยนะครับภาพเศรษฐกิจยุโรปตลาดหุ้นยุโรปและ3ทางเลือกในการลงทุนในตลาดหุ้นยุโรปผ่าน3กองทุนรวมจากบลจ.กสิกรไทยสนใจเชิญได้เลยนะครับเวลาหมดแล้วครับ Money Shot โดยผมยุทธนากลับมาใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน